สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER นะครับ และนี่คือเกม The Elder Scrolls V Skyrim นะครับ นี่ก็เป็น part ที่ สาม แล้ว โอเคครับ มังกรมาครับ ภารกิจต่อไปน่าจะได้สู้กับมังกรเนาะ ไม่มีเวลามายืนประชุมกัน
To stand on ceremony, my friend.
แล้วเพื่อนของข้าข้า ต้องการความช่วยเหลือจากท่านอีกครั้งหนึ่ง
I need your help again. I want you to go with Irileth and help her fight this dragon.
ข้าให้ท่านไป กับแม่ Dark Elf และช่วยเธอต่อสู้กับมังกรตัวนี้
You survived Helgen,
เจ้าคือผู้รอดชีวิตเพียงคน เดียวจากป้อมเฮลเกตดังนั้น
so you have more experience with dragons than anyone else here.
จึงมี ประสบการณ์ กับมังกร มากกว่าคนอื่นที่นี่
And I haven't forgotten.
ป้อมข้างหน้าเลย ใกล้ไหม เออ ไม่ไกลนะ ข้างหน้าเลยครับ โอเค โอเคเลย มังกรเห็นชัดแจ๋วไอ้น้อง รอก่อน รอก่อน มันบินอยู่ มันบินอยู่ มังกร นี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มือลั่น โอ้ย มันบินอยู่